สวัสดีครับผมวันนี้ก็พามาใส่บ่วงหนูเช่นเคยครับ ก็ดักใส่แนวเดิมแถบนู้นนะข้างหน้าทางนู้นครับ ก็ ดักไปได้ แถบเดียวครับผมก็ไปชนของเขาครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมก็มาใส่แนวนี้อีกนะครับแนวนี้ก็ทางดีครับผม ผมยังไม่เคยเข้ามาใส่นะแนวนี้โอ้โหทางยับเลยครับ ก็ เดี๋ยวมาลุ้นครับ พรุ่งนี้เช้านะ เดี๋ยวถ่ายท่านผู้ชมดูก่อนครับ นี่ครับท่านผู้ชม รอยนู่มาคุดคุยบานเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหเนี่ย ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับนี่ คุยนู่ลอยมาคุดไม่ไหม้เลยนะ บานเลยครับ ก็ทางถือว่าโอเคนะถือว่าใช้ได้ แถบนี้นะครับ บ่วงเลยประมาณห้าสิบคันครับอยู่ที่รถเดี๋ยวผมจะมาใส่แนวนี้หมดเลยนะ ถือว่าโอเคครับทางตรงนี้พอได้ สวยงามเลย เอาครับเดี๋ยว ผมเดินแมวบ่วงที่รถกันครับตอนนี้ผมก็ใส่ไปได้เป็นร้อยแล้วนะ พอดีมันหยุดก็เลยใส่เยอะหน่อยครับวันนี้ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับดูสิครับฝนมามืดเลยครับผม ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะผมนะ โอ้มาเต็มเลยครับฝนดูดิ ไม่รู้จะเสียบทันหรือเปล่านะครับห้าสิบคันเดี๋ยวลุ้นกันครับผม สวัสดียามเช้าอีกครั้งครับผม ก็วันนี้ก็พายามบ่วงนู่ครับเมื่อคืนที่มาใส่เมื่อวานที่มาใส่ไว้นะครับเมื่อคืนเนี่ย ก็ใส่ยังไม่เสร็จเลยครับฝนตก แล้วก็แส่ทั้งคืนเลย <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้นู่หรือเปล่านะครับ เออก็เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม นี่ครับสามคันแรกครับไม่มีผลงานเลย นี่ครับสามคันตรงนี้ไม่มีผลงานครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับมีผลงานก็จะถ่ายให้ชมนะครับผม ไปครับ อ๋อท่านผู้ชมครับ คิดว่าจะไม่มีแต้มแล้วนะครับ <laughs> ตรงนี้ดักไปสองขันโดนครับเรียบร้อยหนึ่งแต้มครับผม โอ้ยคิดว่าจะไม่มีแต้มแล้ว วันนี้น่าจะไม่ค่อยหมานนะมองดูเนี่ยแต่ก็ไม่แน่ครับผมนี่เพิ่งเริ่มต้น โอ้ย เอาครับไปลุ้นกันครับผม ข้างหน้าครับผมมีคันล้มๆครับโอ้ แจ๋วอยู่แจ๋วอยู่ เริ่มเริ่มผลงานเริ่มมาแล้วครับ นี่ครับผม ใส่ล้อมาสามคันครับเรียบร้อยหนึ่งตัวครับผม เรียบร้อยครับนี่ครับผม แจ๋ว ในวันที่ฝนตกแบบนี้ครับผลงานเริ่มมาครับผม นี่ครับผม มีตัวไหมเอ่ย อ่ามีครับอืมล้อมไปสี่คันครับตรงนี้ เรียบร้อยครับนี่ครับ ล้อมไปสี่คันครับเรียบร้อยครับตรงนี้ ล้อมเป็นกระจุกกระจุกไว้นะครับสี่คันหนึ่งสอง สามสี่ครับ เรียบร้อยครับไม่เหลือ โอ้มีผลงานอีกแล้วครับข้างหน้าคันสั้นๆครับ เป็นไงครับนั่นเรียบร้อยครับผม ว่าแล้วคันสั้นๆนี่ครับ ไม่รอดครับผมคันสั้นๆนี่ครับ เรียบร้อยครับ นู่นครับเซียน นู่นครับเซียนครับนู่นครับเซียนรุ่นใหญ่ครับเจ้านั้น ไปครับเดี๋ยวเราดูของเราต่อดีกว่า เอาครับฝนตกไม่ค่อยติดครับ เซียนรุ่นใหญ่ท่านบอก นี่ของเราอีกหนึ่งแต้ม สวยๆผมล้อมไว้ครับ ตรงไหนมั่นใจผมจะล้อมไว้เลย โน่นเซียนรุ่นใหญ่ เนี่ย <laughs> เซียนเซียนรุ่นใหญ่เราเป็นไงมั่งเอ่ยนู่น บอกได้ไม่ถึงห้าตัวเขาวะเออ ทางเป็นเทือกเลยไง ของ ของผมมันก็มีทางนะ ของผมมันก็มีทางวิ่งเป็นเทือกเหมือนกัน แต่มันไอ้นี่ มันมันไม่วิ่งตรงที่เราดักไง เออ วันนั้นผมก็จอดทั้งบนนู่นเนี่ย นี่ครับล้อมหัวล้อมท้ายเรียบร้อย ล้อมนี่คันหนึ่งตรงนู้นคันหนึ่งรูอยู่ตรงกลางครับ เรียบร้อยครับ โอ้นิ่งเลย เดินตัวนั้นเลยเนี่ยเดินตัวหนักเลยบวง แบกบวงหนักเลย โอ้ย เอาครับผลงานมีข้างหน้าอีกแล้ว นั่นโอ้โหตัวท้องขาวเลยครับ นี่ ท้องขาวอีกแล้ว สวยงามครับ เรียบร้อย อืม นู่นครับเซียนเรา <laughs> เซียนเราครับผมเซียนใหญ่ ก็ดักหนูสองร้อยบอกได้ยังไม่ถึงห้าตัวครับ เราได้เยอะแล้ว อ๋อท่านผู้ชมครับมีติดอีกแล้ว ตัวอยู่ไหมเอ่ย ตัวอยู่ไหมเอ่ย อยู่ครับผม โอ้ยอยู่ครับอยู่ครับใส่คู่ครับ ใส่ไว้ตรงนี้ครับ ใส่ตรงนี้กับตรงนี้สองคันคู่ครับนี่ เรียบร้อยครับ ข้างหน้ามีโดนอีกตัวครับ นี่ ข้างหน้ามีโดน นี่ไง โอ้เรียบร้อย มีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือครับแบบนี้เรียบร้อยอย่างเดียว เอาครับ เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนเคลียร์พื้นที่ก่อนครับผม ขันล้มๆมีตัวหรือเปล่าเอ่ย หรือว่าโดนลมฝนไหมน่าจะโดนลมฝนครับผม อ่าโดนลมฝน ล้ม ก็ตอนนี้ย้อนกลับครับผม ทีแรกผมจะวนไปทางนู้นครับ ก็พอดี เซียนรุ่นใหญ่เขาดักตรงนั้นผมก็เลยไม่ได้ดักก็เลยวนออกทางนี้ครับ ก็ไม่รู้จะม่านหรือเปล่าตรงนี้เก็บไล่ขันแล้วยังไม่ได้ตัวเลยครับ อ่าไปกันครับผม นี่ครับเดินตามทางเรื่อยไปครับ อ่าถ้าท่านชมครับ ก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็เป็นอย่างที่คิดครับไม่ค่อยม่านครับวันนี้ ก็ฝนตกครับผม ฝนตกแล้วมันไม่หยุดนะครับมันแซงคืนด้วย ฝนตกแรงครับช่วงหัวค่ำมันก็ทำให้บ่วงเราดีดก่อนอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็เลยผลงานก็เลยไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ นี่ก็แนวนี้ก็ไม่ค่อยติดนะครับ เพราะว่าใส่ได้น้อยเดียวครับแนวนี้ ฝนตกครับผม เมื่อวานใส่ได้ไม่ถึงสิบคันครับ แนวนี้นะ ก็ฝนมาก็ต้องรีบวิ่งหนีก่อนเลยครับผม ก็ ไม่เป็นไรครับ ก็เช้ามาก็ทางวิ่งเป็นไอ้นี่เลยนะ วิ่งเป็นทางรถไฟเลยตรงนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เรายังมีโอกาสหน้าครับวันหลังเรามาซ้ำได้ครับผม เอาครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันเลยครับผม ท่านผู้ชมครับ มาสรุปผลงานครับก็ซ้ำหมายเดิมครับฝนตกอีกต่างหากครับ <laughs> ก็ไม่ค่อยม่านเท่าไหร่ครับแต่ก็พอได้ครับ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบแต้มพอดีครับผม โอ้ สิบแต้มพอดี ก็โอเคครับพอได้อยู่ สิบแต้ม <laughs> โอ้ ได้น้อยครับฝนตกทั้งคืนครับเมื่อคืน ก็ยังดีครับที่ได้ <laughs> ตกทั้งคืนนะตกแรงด้วยเมื่อคืนเมื่อวาน โอ้แส่ทั้งคืนเลย นู่มีวิ่งเหมือนกันครับแต่มันวิ่งไปคนละทางกับที่เราดักนะ แต่ก็ถามว่าซ้ำได้ไหมก็ยังซ้ำได้ครับไม้นี้ก็เป็นไม้ซ้ำนี่แหละครับก็ยังพอได้ตัวครับผม ก็วันนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยหมานนะครับ เพราะว่าดักบวงร้อยร้อยกว่านะวันนี้ ดักเยอะกับเพื่อนเลยวันนี้ ก็โอเคครับขอขอบคุณนะครับทุกการติดตามและรับชมครับผม ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ